สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP ครับ รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ วันนี้ครับมีประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญ 2 ตัวด้วยกันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลข ดุลการค้า โดยสหรัฐขาดดุลการค้าจากคาดการณ์ครับ โดยคาดการณ์ที่ 66,000 ล้านดอลลาร์ครับ แต่ว่าตัวเลขจริงครับขาดดุลถึง 67,000 ล้านดอลลาร์ครับ เกินจากคาดการณ์ไปที่ 1,000 ล้านดอลลาร์ครับ ทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวครับ ดอลลาร์ครับอ่อนลงไปทดสอบบริเวณ 1,920 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และช่วงเวลา 21 นาฬิกาครับ มีประกาศตัวเลข ตำแหน่งงานที่เปิดรับใหม่ครับ คาดการณ์ที่ 6.2 ล้าน ตำแหน่งครับ แต่ตัวเลขจริงออกมาดีเกินคาดครับที่ 6.49 ล้านตำแหน่งครับ บ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มกลับตัวมาเพิ่มมากขึ้นครับเลยทำให้จำนวนเปิดรับตำแหน่งการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันครับ ทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวครับ ราคาทองปรับลงสู่บริเวณ 1,912 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาครับเวลา 21:40 น.ครับ มีประกาศของเฟดครับ ต่อ นโยบายของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาครับ พาวเวลครับได้ส่งสัญญาณว่า เขาต้องการให้ ฝั่งการเงินและการคลังครับกระตุ้นเศรษฐกิจควบคู่กันครับ โดยถึงแม้ตัวเลขการจ้างงานครับจะกลับมาบริเวณที่ 7.4 ล้านตำแหน่งนะครับ แต่ว่าการว่างงานนั้นยังมากกว่าครึ่งในระบบเศรษฐกิจครับ แล้วก็ Q2 ครับติดลบราวๆ 31% ครับ ถึงแม้ Q3 จะมีการฟื้นตัวขึ้นบ้างครับ โดยเขาให้ความเห็นว่าการที่ฝั่งการเงินครับเขาพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย หรือว่าการเสริมสภาพคล่องเข้าไประบบเศรษฐกิจอย่างมหาศาลครับ แต่ฝั่งนโยบายการคลังของรัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์ครับ ยังมีการถกเถียงระหว่างพรรคเดโมแครตและริพับลิกันครับต่อนโยบาย HERO Act ครับว่า จะกระตุ้นเม็ดเงินปริมาณเท่าไหร่ครับ โดยเดโมแครตครับได้เสนออยู่ที่ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์ครับ แต่หากว่ายังมีข้อถกเถียงครับว่าวุฒิสภาอาจจะมีแนวโน้มไม่ให้ผ่านครับ ทำให้เวลาดังกล่าวครับ ราคาทองคำครับ ได้มีการ sideway อยู่บริเวณ 1,912-13 เหรียญครับ ก่อนที่ เวลา ตี 2ครับหรือ 2 นาฬิกาบ้านเราครับ นายโดนัลด์ทรัมป์ครับได้สั่งฟ้าผ่าเลยครับ ก็คือได้ยกเลิกแพ็กเกจกระตุ้นครับ ทางฝั่งการคลังครับ ที่เดโมแครตเสนอมาที่ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์ครับ เขามองว่าเขาหากชนะการเลือกตั้งครับ นโยบายนี้มีสิทธิ์ที่จะผ่านครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีอำนาจในการแต่งตั้งประธานศาลฎีกาคนใหม่ครับ ซึ่งมีการขัดขากับนายเจอโรมพาวเวลครับคือประธานเฟดใช่ไหมครับว่าเขาต้องการให้ทั้งการกระตุ้นทั้งฝั่งการเงินและการคลังควบคู่กันครับแต่ทรัมป์นั้นได้สั่งปิดฟ้าผ่าเลยครับว่า เขาจะไม่กระตุ้นนโยบาย 2.2 ล้านล้านดอลลาร์นี้ครับ ยังคงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทรัมป์มีแนวโน้มอย่างไรหรือมีลูกเล่นอย่างไรครับเพราะว่าหากมาตรการนี้ไม่ผ่านสวหรือทรัมป์สั่งปลดนะครับฉะนั้นทรัมป์อาจจะมีลูกเล่นบางอย่างครับที่จะทำให้เสริมสภาพคล่องหรือว่าเรียกคะแนนเสียงก่อนการเลือกตั้งนี้ครับ เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ สั่งเบรกฟ้าผ่าเนี่ยครับมันเป็นผลเสียต่อคะแนนเสียงครับเพราะว่าทรัมป์ปกติแล้วคะแนนเสียงของเขาครับก็คือชนชั้นล่างกับชนชั้นสูงครับ ซึ่งมากที่สุดก็คือชนชั้นล่างใช่ไหมครับถ้าเกิดชนชั้นล่างเนี่ยครับไม่ได้รับ ปริมาณเงินที่กระตุ้นการบริโภคของเขาหรือการจับจ่ายใช้สอยของเขาแล้ว จะทำให้เขานั้นมีสิทธิ์ที่จะเบี่ยงเบนครับไปเรียกนายไบเดนได้ครับ สอดคล้องกับ ผลโพลครับที่ นายไบเดนนั้นได้นำทรัมป์อย่างชัดเจนครับหลังจากตี 2เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาครับ โอเคครับ ทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวครับจนถึงเวลาตี 5เลยครับราคาทองปรับลงสู่จุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,874 เหรียญต่อออนซ์ครับ มุมมองต่อ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรครับก่อนการเลือกตั้งนี้นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อมาครับเราจะมาพบกับอาจารย์ปุ้ยครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคของ GCAP ครับว่าจะมีมุมมองอย่างไรต่อเศรษฐกิจของสหรัฐครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ครับทองคำนะฮะเมื่อคืน ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับเหวี่ยงขึ้นแล้วก็ ร่วงลงนะฮะในวันเดียวกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะทำจุดสูงสุดนะครับบริเวณ 1,921 เหรียญนะครับประมาณนี้ นะฮะในขณะเดียวกัน นะครับก็ ร่วงลงต่ำสุดบริเวณ 1,872 นะครับถือว่าปรับตัวลงค่อนข้างรุนแรงนะครับ หลังจากที่หลุดแนว stop loss นะฮะ 1,890 เหรียญลงมาแล้วเนี่ย สัญญาณ ระยะสั้นนะครับเริ่มมองเป็นลบนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าการที่ปรับตัวลงเมื่อวานนี้นะครับ มาจนกระทั่งถึงในช่วง เช้ามืดวันนี้นะครับ มันลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ระหว่างวันเนี่ยมันอาจจะมีแรงซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นนั้นอาจจะยังทำได้ไม่มากนะครับ เนื่องจากว่าสัญญาณระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ย มันเริ่มมองเป็นลบแล้วนะครับดังนั้นเราจึงมองเป็นลักษณะการ rebound ระยะสั้นๆ หากไม่ผ่านแนวต้านนะครับมันอาจจะมีการย่อ หรือเกิดการพักตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าง ที่บอกไว้เมื่อวันวานนี้นะฮะหากราคามันหลุดแนว stop loss 1,890 เหรียญลงมาแล้ว ครับ นั้นคุณอาจจะต้องไป รอตั้งรับแถวๆที่บริเวณ 1,860 ถึง 1,850 เหรียญนะฮะ ดังนั้นเนี่ยกรอบแนวรับที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,860 เหรียญ นะครับ ก็ฝากนักลงทุนนะครับหากมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะฮะ บริเวณแนวรับดังกล่าวนะครับน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับจุดที่น่าจะเข้าซื้อนะครับ ส่วนแนวต้านวันนี้นะครับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,888 ถึง 1,892 เหรียญ นะครับจะเป็น กรอบแนวต้านที่มองว่าน่าจะเป็นกรอบที่น่าจะแข็งแรงนะครับยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆ ดังนั้นก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบนี้นะครับระยะสั้นระยะกลางนะฮะณตอนนี้ยังมองเป็นลบอยู่นะครับการบิดตัวหรือการ rebound ขึ้นไปเนี่ยอาจจะอยู่ในวงจำกัดนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นั้นนะฮะภาพรวมนะครับ ราคา มันเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีมุมมองที่ค่อนข้างจะมองไปลบนะครับ RSI ต่ำกว่าระดับ 50 นะครับ MACD ต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับก็มองไปลบนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการดีดตัวหรือการ rebound ระหว่างวันจึงมองเป็นลักษณะของ การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แนวต้านทองคำ 96.5 จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,000 บาทนะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,670 บาทนะครับ นะก็ เป็น แนวรับที่น่าสนใจนะครับก็ฝากนักลงทุนนะฮะคงจะต้อง รอ นะครับ คงต้องรอให้ราคานั้นมันเกิดการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาก็ นักลงทุนค่อยพิจารณาเข้าซื้อตามกรอบแนวรับไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันในวันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับอาจารย์ปุ้ยยังมีมุมมองทางด้านลบต่อราคาทองคำครับเมื่อคืนที่ปรับลงมาหลุด stop loss บริเวณ 1,890 เหรียญครับทำให้ยังมีมุมมองในด้านลบครับ และอาจจะมีสิทธิ์ rebound ระหว่างวันในระยะสั้นครับโดยมีแนวรับบริเวณ 1,860 เหรียญครับ และแนวต้านบริเวณ 1,888 เหรียญถึง 1,892 เหรียญครับ ตรงนี้ครับอาจารย์ปุ้ยยังมองว่ายังมีการ rebound เล็กน้อยครับแต่ว่าเทรนหลักถ้าเกิดหลุดลงมาแล้วอาจจะเป็น เทรนที่กลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงได้ครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดครับสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายครับสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ